กองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับโครงสร้างการผลิต ปฏิรูปผลผลิตทางการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร สร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรและอาหาร รวมถึงช่วยเหลือให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าที่ไม่มีศักยภาพ ไปสู่การผลิตสินค้าที่มีศักยภาพ กิจกรรมที่สามารถขอใช้เงินจากกองทุน โดยกองทุนจะจ่ายเงินภายใต้วัตถุประสงค์ ในลักษณะของเงินหมุนเวียนหรือเงินจ่ายขาด เพื่อดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนสินเชื่อ ปัจจัยการผลิต และเทคโนโลยี สอง สนับสนุนการวิจัยและพัฒนา สาม การให้ความรู้ ฝึกอบรม และดูงาน สี่ ให้การสนับสนุนด้านโครงสร้างพื้นฐานการเกษตร ห้า การปรับเปลี่ยนอาชีพ โดยผู้มีสิทธิเสนอโครงการได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรที่รวมกลุ่ม หรือคณะบุคคลที่รวมตัวกัน เพื่อวัตถุประสงค์ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม สอง สถาบันหรือองค์กรที่มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานด้านการเกษตรกรรมเป็นหลัก และ สาม หน่วยงานของรัฐ หลักเกณฑ์การพิจารณาสินค้าที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า หนึ่ง เป็นสินค้าเกษตรที่อยู่ในกลุ่มกำหนดโควต้าภาษีหรือ ที อาร์ คิว สอง พิจารณาจากสถิติการนำเข้า เปรียบเทียบก่อนและหลังการเปิดเสรีทางการค้า ที่มีการนำเข้าสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ สาม พิจารณาจากราคาสินค้าเกษตรชนิดนั้นๆภายในประเทศที่ลดลงอย่างผิดปกติ สี่ พิจารณาจากต้นทุนการผลิตต่อหน่วย โดยเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่ง ห้า มีผลการศึกษาวิจัยที่น่าเชื่อถือ ยืนยันการได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า หก พิจารณาจากส่วนแบ่งการตลาดภายในประเทศที่ลดลง สำหรับกลุ่มเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ สามารถขอรับคำแนะนำได้จากศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช หรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หรือติดต่อโดยตรงไปยังกองทุน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด